เก้าสี่
อืม
เนาะปูเนาะ
เก้าสี่
เก้าสี่นี่แม่นบ่ปู
แม่นเก้าสี่เต็มเต็ม
นี่ อ่านี่คือชุดงวดที่ผ่านมาครับผมเก้าสี่ เนาะปูให้เต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ เก้าสี่ครับ เนาะแต่ว่านอกเหนือจากนั้น
อืม
โอ้
เขาก็ส่งมาให้ใส่อยู่นั่นล่ะ
ครับผม
มันว่าอั่น เอาอัน เลขบัญชีมาให้นางเนี่ย
อืม
เลยส่งเลขบัญชีให้ว่า
โอ้ เอาครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม เอามื้อนี้มาติดตาม แนวทาง ปูธุดงค์ลึกลับได้อพี่น้องเด้ออ่างวดที่ผ่านมา เก้าสี่
อืม
เนาะปูเนาะ
เก้าสี่
เก้าสี่นี่แม่นบ่ปู
แม่นเก้าสี่เต็มเต็ม
นี่ อ่านี่คือชุดงวดที่ผ่านมาครับผมเก้าสี่ เนาะปูให้เต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ เก้าสี่ครับ เนาะแต่ว่านอกเหนือจากนั้น
อืม
ได้ยินข่าวว่าโค้งสุดท้ายเป็นที่ไหนก็ปู
องก็ใส่หกศูนย์หก
ฮะ หกศูนย์หกเลย
อืม
เอ้า
เขาถือทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ป้าโธ่
เขาก็ได้แสนกว่าอยู่
มาจากไหนปูหกศูนย์หกนี่ป้าโธ่
เอ้า หกศูนย์หกเองมันก็ได้ต้องงวดจังสี่ล่ะ
โอ้โอ้มือนั่นปูให้แต่ชุดสองตัว
มือนั่นให้ได้สุดสองตัวสามตัวบ่ให้บ่
โอ้แมนแมนแมนปูแมนแมน มือนั่นให้แต่เก้าสี่พี่น้องเก้าสองเก้าสามเก้าสี่พี่น้อง
อืม เก้าสี่
เขาตรงๆนะปูเนาะ
อืม แม่น
ป้าโธ่
แต่ว่ามันมันบ่ได้กลับดอกเลขปูเพราะว่ามัน
หึ
มันมากงเลยบ่ได้กลับ
นี่ มาตรงๆเลย
แม่น
เก้าสี่ก็ตรงๆคือว่านะพี่น้อง
อืม ก็
หืม
หลานเขาว่า ตั้งแต่ งวดได้
อ่ะ
เอา เอาเก้าเอาเก้าสามไปให้มันเสียงมันเสียงมันเก่ง
อ่ะ
มันได้ หกสามมันฝันร้านมาเล่น เล่นน้ำอยู่หาด ไอ้ แม่ลำพึ่งระยอง
ครับผม
ฝันว่าได้ตีนาฬิกากับหมู่เขา
อ่ะ
มันเล่นหกสาม
โอ้
หลวงพ่อเลยว่าเอ้ย หลวงพ่อมาบ่มักแท้หกนี่นั่งมัน
เออ
บ่มักมักบ่มักกะสร้างฝัน
อ่ะ
ไอ้ว่าได้ตีนาฬิกานี่ มันเป็นหกเดียวหลวงพ่อน่ะมันก็ย่ำซะเด้มันว่า
อืม ครับ
ไอ้หกเดียวหลวงพ่อก็ยังว่า
อืม
บัดหลวงพ่อบ่มักบัดนี่
อืม
แต่ว่า บ่ บ่เอาดอก
อ่า
เอาหกสามนี่โอ้เอาเก้าสามนี่แล้ว
อ่าเก้าเก้าสามเป็นที่ปัว
บาดออกมาหกสามของมันอีหลีโอ้มัน
อืม เออแน่นอนอยู่
มัน มันมันเสียงเก่งอยู่
แต่ว่างวดว่าหันหกศูนย์หกตรงๆเลย
แม่น
ได้เป็นแสนเลยบ่ปู
มันได้แสนกว่าอยู่
โอ้
มันว่าอั่นส่งบัญชีมาให้นางนี่ว่าซั่น
เออ
เลยส่งบัญชีไปให้มัน
เก้าสี่ได้บ่ปู
เก้าสี่นั่นล่ะปู่บ่มักว่ามันออกว่าหันเด้เก้าสี่
เออ อ่าอ่าอ่า
ก็เลยเอาเก้าห้า
อ่า
อืม
ให้เขา
เอาบ่ไอ้เจ้าของ
เอออ่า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 
<coughs> อันเขาก็เขาบ่ทิมแล้วเก้า
อ่า
สี่
เพราะว่าปูให้มาเก้าสี่ตรงๆเลยพี่น้องเด้อ
อืม
เก้าสี่แต่ว่าอ่าหกศูนย์หก
อืม
ปูอ่าให้สุดสามตัวสั่นเด้อพี่น้องแต่ว่าทางช่องบ่ได้มาเอาหกศูนย์หก
คงสุดท้าย อืม
แต่มือนี้ได้ชุดเต็มมาปู หรือว่าอ่าเป็นจังได
เต็ม เอาละ
โอ้สองตัวไปก่อน
เอาสองตัวไปก่อนเดี๋ยว ไอ้
อ่ะ
คงสุดท้ายจัง
ต้องเอาสามตัว
อืม
คือหกศูนย์หกนี่บ่ปู
แม่น
ป้า
แม้แต่อย่าลืมมาเอาบ่
ตัว
<laughs> แต่บ่ลืมว่าเอา
เออโอ้มัน มอมอมันยากยากปู
อืม
เนาะ แต่ว่าว่าหันกลับมาเอากับเก้าซี่ตรงๆแล้วว่าปูให้ก็ได้ มีแค่นี้ปูว่า
ไอ้
อ่า
พ่อใหญ่อั่น
เออ
ไว้เราก็
เออ
<coughs> เอาไปตั้งแต่หัวปีหมดแล้วว่า
เออเออ
ซุมนี้เขาเจ้าไว้ดีเขาเจ้า
อืม
ว่าแต่เรียกออกปั๊บนี่มือที่สองเขาเจ้าเอาเลย
อ่ะ อ่า ต่องวดเลย
ต้องหมดเลย มันจังบ่ได้
จนหอดมือออกมันมาปู
แม่นไอ้มันจังบ่ได้ก๊อปผู้ใดว่าซั่นแล้วว่า
อ่าเรียกชุดนี้ โอ้จังว่า เห็นว่าไปไปก๊อปปี้ไผเตี้ย
แม่น
เพราะมันเป็นสูตร อ่าปูเฮ็ดเอง
อืมเพราะว่า สูตรนี้ เลข เลขออกปั๊บนี่เขาเจ้าคำนวณ
อ่า
เขาคำนวณบ่ทันได้แล้วเจ้าของเฮ็ดสูตรได้แล้ว
อ่า โอ้ไวเลย
อืม
ให้ไวเลยเตี้ย
แต่ว่า
อืม
เอาว่างหันเก้าสี่ก็
อ่า
มันเจ้าของบ่มักซื่อๆมักเก้าห้าพุ่นว่าเก้าสี่มันออกแล้ว
อื ม น่าออกดูติปู
มันมันสิออกดูแท้ซั่นนี่
อืม
ก็เลยบ่เอา
อ่า
เลยเอาเอามันใกล้ๆนี่กันนี่ล่ะเก้าห้านี่มัน
อ่า เอางวดนี้ปูให้มาถ้าติดศูนย์ ก็คือศูนย์แปดศูนย์เก้า
อืม
ถ้าติดหนึ่งก็คือหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
อืม
แล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสี่
ตำอยู่นี่เนาะปูเนาะ
สองสองสองสี่
อืม
รอบนี้สูตรของปูนี่ตำอยู่นี่เนาะมา
โอ้ มันมันมาลักษณะนี้นะปูเนาะ
แม่น แม่น
ศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
อืม คันคันสูงก็สูงสุดยอด
อ่า
คันต่ำก็ต่ำสุดยอด
โอ้
คันต่ำติดดินเลยมันน่ะ
แล้วก็ อ่าอีกชุดหนึ่งก็หนึ่งสองหนึ่งสี่สองสองสองสี่พี่น้อง โอ้ปูไห่มาจากสี่เด้อ
มีตัวเด่นบ่ปู
อ่า
ตัวเน้นบ่ทันได้นั่น
ยังไม่ออกโอ้ให้ว่าภาพเต็ม
อืม
อ่าก็
ก่อน
เอาไป
คือ
เต็ม
ว่าเป็นน้ำจิ้มก่อน
โอ
อ่าไป้ ต่องวดไปสักก่อน
อ๋อจับ
อืม
อ่าจองไว้ก่อนเลข
คู่ชุด
อืม
ชุดนี้
อืม
คือเป็นสูตรของปูเอง
แม่น
ทั้งหมดแปดคู่
อ่า
อืม คันคันปล่อยหลาหลาย
อ่า
ว่าย่านเขาว่าไปก๊อปของเขานะ
อ่ายันว่าโอ้ยปูเอามาจากอัน
อืม ผู้นั้นผู้นี้นะ
ผู้นั้นผู้นี้เนาะปูเนาะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายๆมาอีกเพิ่นสิตัดให้อีกอยู่พี่น้อง
อ่า อ่า
อืม
ปาดโธ
อืม
โอ้ยเบื้องหัน
อ่า
ซุ่มเด็กหน่อยอยู่ทาง
เอาเต็มๆเลย
อ่า
จันทน์ทางกรุงเทพเขาถือผู้ละ อยู่กรุงเทพเขาก็ถือผู้ละ สามสี่หมื่นอยู่
อ่าอ่ายังบ่ได้ติปู
อืม
เอาให้ว่าเมื่อกี้นี่แตกทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
ทั้งบนทั้งล่างจีไล่แต่
อืม
โอ้
อ่า
เขาเจ้าได้ทั้งบน
เอา
หัวควรเนี่ย
ทั้งล่าง
ได้น้ำลูกน้ำหลานอยู่ดอกปู
หัวควรเจ้าของ อืม
เนาะ
เขาหังส่งมาให้ใส่อยู่
อ่าเขาส่งไม้ใส่อยู่ก็ดีแล้วล่ะ
อืม
อ่า
ก็เลยว่าก็สร้างหัวต่อ
อืมอืม
บ่บ่ถือเกินมีพอได้ใส่อยู่ดอกมัน
ว่า ว่าแตะปูอ่าเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเขาเจ้าก็คิดฮอดคิดถึงอยู่ดอกพี่น้อง
อืม อืม
เนาะอย่าลืมนะครับผม
แต่ ลูกแต่หลานเนาะ
อ่า อย่าลืมงวดนี้อ่า
อืม
ให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว
อืม
อ่า เนาะศูนย์แปดศูนย์เก้า
ศูนย์แปดศูนย์เก้า
หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
โอ้เลขต่ำมากนะ
อ่าแล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสี่สองสองสองสี่พี่น้อง
เออ
พี่น้องมักตัวใด ให้พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะ
ค่ะ
แม่นคัน
อ่า
คันสูงก็สูงสุดคันต่ำก็ต่ำติดดิน
อ่า ตามเลยแล้วเอามันสิบ้าสั่นปูเหรอ
ว่าว่าดีต่ำนี่เนาะปูเนาะ
มันตรง
มันตามศูนย์เด้
โอ
ศูนย์ติดศู
้
เราบ่ได้แนวบ่ได้ฝันเนาะ
นย์ครับ
โอ
โอ้้
เฮ็ดตามสูตร
ตามสูตรนั่นเด้
อ่า
บัดไปพี่น้องอีกที
โอ้ เมื่อจิ
ไอ้
นี่นี่นี่สูงสุดเป็นสองติด
คือ
อืม
ศูนย์ติดหนึ่งติดสองตัวนี้
อืม
ออกง่ายๆ
อืม
อืม ว้าย
บ่แน่นะ
ปูบ่มีมักในใจได้บ่เย็นนี่
อืม
บ่ทันได้
ฮะ
บ่มีตัวมัก
ที่บ่ได้
เพราะว่า
บ่ได้เปิดเผย
อันนี้คือสูตรเต็มบ่ครับปู
แม่น
เอาสูตร
<laughs>
แต่ว่า
เต็ม
อ่ะ
ตัวมักมีอยู่แต่ว่า
อ่ะ
ว่าทันได้
ฮะเป็นไงปู
ทันได้ไข
มันเป็นไงปู
ถ้าจะขายก๊อก
ทันได้ไขปองมัน
ว้าย สามตัวแตกนี่สิโพดแท้ปู
อืมสามตัวแตก
ฮะ
เอาแบบผัก
อืม
มีบ่สามตัวได้นี่มีบ่
สามตัวบ่ทันได้เฮ็ดงวดนี่
โอ้
โอ้บ่ทันได้เฮ็ด
อืม
เอาเอา
ว่าสิเฮ็ดมื้อนี้ล่ะหังค่านอนอยู่นั่นล่ะเลย
เออข้า
โอ้
ฝนตกแล้วปูเนาะฝนตกฝนลงอยู่
อืม
ชุดจับคู่ไปก่อน
อ่า
อืมเอา
เต็ม
คูณนี่ไปก่อน
ให้ก่อนแล้วก็เอฟ
อ่า
อืม
ซีสิลืมนะปู
นี่แม่นเอาตั้งแต่ปู่ก็ลืมเนาะเอาให้แต่หัวปีไหล
อ้าว อ่า แม่นแม่นตัวสิฮอดอีกสิบสี่สิบห้ามื้อพุ่นติ
เดี๋ยวจะมาตามให้อีก
อืม คันคันบ่ให้แต่หัวปีก็ คันไปให้รุ่นเขาก็
เออ
เขาสิว่าไปก๊อปของเขานะ
เออนี่แหละสำคัญ
นี่ ระวังกันนี่ล่ะปู่ระวังที่สุด
เออเอออ่า
ย่านเขาว่า
อ่า
ผมเอาเลขกูไปตัวเนี่ยย่านมันว่านะ
<laughs> อ่าพี่น้องเนาะ
มันต้อง
อ่า อ่าแนวทางปู่ ธุดงค์ลึกลับครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาสามตัวแตกแล้วก็ อ่าสองตัวด้วย เนาะเอาตอนเมื่อมื้อนี้เอาแต่สุดสองตัวไปซะก่อน อ่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสามตัวค่อยรออีกครั้งหนึ่ง อ่าให้เป็นแนวทางเท่านั้นได้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับ อ่าที่งานทางช่อง ที่ตามหาตัวเลขทางที่เด็ดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคน เนาะปูธุดงค์ลึกลับ นะแคปหน้าจอครับ มักกะจัดคัดกับพานด้วยพี่น้องเด้อ ทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เฮงเฮงปังปังทุกท่านทุกคน ร่ำรวยเป็นเศรษฐีสามตัวจักรออีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าปูจะฟันตัวใดให้ เนาะกดติดตามไว้ครับ สวัสดีครับ